อยากให้เอ่อเล่าให้ฟังว่าที่มาแนวความคิดที่จะจัดกิจกรรมล้างเมืองพรุ่งนี้ครับ
ไม่เกิดจากนโยบายที่เราเคย หาเสียงไว้ตอนนั้นว่าเราจะ ล้างเมืองให้สะอาดเพราะความสกปรกมันเยอะ
ครับ ครับ
เออเราเลยได้ประสานกับ ประกอบกับช่วงนี้ช่วงโควิด
ครับ
เชื้อโรคมันเยอะความสกปรกมันเยอะ
ครับ
ประกอบกับในตลาดเนี่ยก็มีเยอะ ที่คนติดกันไม่ว่าตลาดใหญ่ในตลาดโน่นตลาดนี่
ครับ
เลย <coughs> ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะผบ.พลพัฒนาท่านให้ความร่วมมือดีมาก
ครับ
แล้วก็ หน่วยส่วนนั้นเกี่ยวข้องปภก็ดีแล้วก็อบจ
ครับ
แล้วก็เทศบาลรอบนอกร่วมมือกันทุกฝ่าย
ครับ
เนี่ยล้างให้สะอาดล้างขัดแล้วก็ ฉีดยาฆ่าเชื้อในจุดเสี่ยง
ครับเราดีเดย์พรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
เจ็ดวัน พรุ่งนี้สามโมงเย็นตั้งแต่
พรุ่ง ครับ
ทุกวันบ่ายสามถึงสามทุ่ม
ทุกวันเลย
ทุกวันสิบวัน
ครับครับผม
หรือว่าถ้าถ้าสิบวันไม่ไม่พอก็ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะ ทั่วเมืองหาดใหญ่
ครับผมทีนี้ลักษณะของการล้างยังไงบ้างครับบนถนนบนในคูระบายน้ำหรืออะไร
ถนนถนนคูระบายน้ำเลยจัดการหมดครับถนนคูระบายน้ำ
ครับ
นะครับแล้วก็จุดจุดเสี่ยงที่จะ เช่นชุมชนต้นโดที่เคยติดเชื้อเนี่ย
ครับ
มันชุมชนแออัดความสกปรก
ครับ
ประกอบกับขยะแรงต่างจัดการหมดเลยขยะแรงต่างพี่น้อง อยากกลับเป็นพี่น้องประชาชนด้วยว่าให้ออกมาหน้าบ้านด้วยเวลาก็ไปล้างช่วยมากวาดเอาขยะทั้งหมดออกมาทิ้งเลยเราพร้อมเราจะเก็บกวาดได้หมด
ครับ ครับ
นะครับเพื่อล้างเมืองหาดใหญ่
ครับ ครับ
ช่วงนี้เนี่ยรถลาก็น้อยลงเนื่องจากปัญหาโควิด
ครับ
แล้วก็เราไม่กลัวพวก โควิดตอนนี้เนื่องจากว่า เอ่อเราใช้ระยะห่างในการกวาดถนนไม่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 กวาดเป็นกลุ่มก้อน
ครับ เราใช้กำลังพลทั้งหมดเท่าไหร่ครับที่ได้รับการสนับสนุนมาแต่ละวันครับ
เฉพาะเฉพาะรถเนี่ยประมาณเกือบเกือบรถรถยนต์ฉีดน้ำรถฉีดความแรงรถดันรถแรงต่างรถน้ำรถต่างเนี่ยรวมแล้วเกือบร้อยคัน
ครับ
ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ครับ
แล้วก็มีชุดปฏิบัติการต่างๆ ประมาณสักสามสิบชุดชุดละชุดละสามคันสามคันสามคัน
ครับ
เอ่อครับ ก็ทำเป็นชุดปฏิบัติการแต่
ครับ ครับผม
ชุด ชุดล้าง ชุดกวาดชุดฉีด
ครับซึ่ง
ประมาณนั้น
ซึ่งสิ่งที่มีคนเคยเอ่อร้องเรียนสะท้อนมาคือปัญหาเรื่องของกลิ่นเน่าเหม็นในคูต่างๆหมักหมมอะไรพวกเนี้ยนายกมองยังไงบ้างครับ
ใช่ใช่ ใช่ ก็ไม่เป็น
กิจกรรมครั้งนี้
ก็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 เป็นสิ่งที่ดีมากเพราะอย่างน้อยเราได้ได้ได้สร้างจิตสำนึกด้วยครั้งแรกประการแรกสร้างจิตสำนึกในความรับผิดชอบความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ
ครับ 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 ครับ
บ้านเมืองไม่ของไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งเป็นของทุกคนใช่ไหมฮะสร้างจิตสำนึก
ทีนี้พอเราล้างครั้งนี้เสร็จแล้วพี่น้องชาวหาดใหญ่เราจะร่วมกันดูแลรักษาเมืองของเรายังไงต่อไปครับ
อืม ใช่ไอ้นี่ก็อยู่ที่จิตสำนึกช่วยกันสร้างจิตสำนึกให้พี่น้องประชาชนในการ
ครับ
ระบบ นิเวศการกำจัดขยะแต่ต้นทางที่ครัวครัวเรือนแยกขยะแยกอะไรต่าง
ครับ
ประมาณนี้ครับ
ครับ
แล้วก็ช่วยกันรักบ้านรักเมืองหน้าบ้านใครหน้าบ้านท่านช่วยกันดูแลคนละไม้คนละมือ
ครับเราจะจัดการเรื่องขยะหลังจากนี้ในการแยกเหมือนที่นายกว่าเนี่ยครับยังไงครับ
นะครับ ก็เราประชาสัมพันธ์ก่อนแยกขยะเปียกขยะรีไซเคิลขยะ
ครับ ครับ
ขยะอันตรายขยะติดเชื้ออะไรพวกนี้อยากกราบเรียนนะพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะขยะติดเชื้อปัจจุบันเนี่ยใส่ถุงแดงถุงแดงต่างเนี่ย ก็ก็ต้องพยายามสร้างจิตสำนึกกันนะครับ
ครับ
เอามาทิ้งเนี่ยอ่า
ทีนี้ ครับตอนนี้นอกจากขยะติดเชื้อที่เยอะกระแสที่ New Normal ที่คนสั่งซื้ออาหาร Delivery พวกโฟมพวกกล่องถุงพลาสติกต่างๆเพิ่มขึ้นเยอะมากในเทศบาลเราได้รับผลกระทบเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
อืม อ๋อ อืม ใช่ ก็ตอนนี้ปัญหาคือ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 กล่องโฟมกล่องอะไรเพิ่มขึ้นเยอะเพราะฉะนั้น เราอยาก สร้างจิตสำนึกต่อไปในอนาคตว่า ทำยังไงหาดใหญ่ลดโฟม
ครับ
แล้วเรากำลัง คุยกับนักวิชาการว่าเราจะรณรงค์ให้ใช้กล่องกระดาษ โดยเทศบาลเนี่ยจะเป็นคนประสานงานให้จะผลิตกล่องกระดาษขึ้นมาใบละ
ครับ
บาทบาทห้าสิบเนี่ยแล้วก็เอากล่องนี้ไปใช้แทน
ครับ ครับ
โดยขายกับ จำหน่ายราคา ไม่ไม่ไม่สูงกว่ากล่องกล่องโฟมอยู่แล้วเพื่อที่จะนำมา ใช้เพื่อลดกล่องโฟมลงไปในอนาคต
ครับ ครับผม
ครับ
ขอบคุณท่านนายกมากครับ
โอเคครับขอบคุณก็เจอ
ครับสวัสดีครับ